สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้มาติดตามข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปในการเชิญพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากโรงพยาบาลศิริราชไปยังพระบรมมหาราชวัง วันนี้เวลา 15:57 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินไปในการเชิญพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร จากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช ไปยังพระที่นั่งพิมานรัตยาในพระบรมมหาราชวัง ในโอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์โดยเสด็จด้วย เวลา 16:33 น.ขบวนรถเชิญพระบรมศพเคลื่อนออกจากอาคารเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลศิริราช มีรถสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารนำตามด้วยรถเชิญพระบรมศพ และขบวนรถยนต์พระที่นั่งของพระบรมวงศานุวงศ์ ขบวนรถเชิญพระบรมศพเคลื่อนออกตามเส้นทางผ่านหอประชุมราชแพทยาลัย ตึกอำนวยการ คณะพยาบาลศาสตร์ ตึกธนาคารไทยพาณิชย์ ออกทางประตู 8 เข้าสู่ถนนวังหลัง ถนนอรุณอมรินทร์ เลี้ยวขวา ข้ามสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า เข้าสู่ถนนราชดำเนินใน ผ่านถนนหน้าพระลาน และเข้าสู่ทางประตูวิเศษชัยศรี ประตูพิมานชัยศรี ในพระบรมมหาราชวัง โดยประชาชนส่วนใหญ่ได้เดินทางมาจับจองพื้นที่บริเวณโดยรอบตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาหลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชจากประกาศสำนักพระราชวังโดยมีทหารตำรวจเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังแพทย์พยาบาลและบุคลากรโรงพยาบาลศิริราชรวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคอยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่ไปร่วมแสดงความอาลัยรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระองค์ที่ทรงมีต่ออาณาประชาราษฎร์ ตลอดสองข้างทางที่ขบวนรถเชิญพระบรมศพเคลื่อนผ่านเต็มไปด้วยพสกนิกรทุกหมู่เหล่าที่ไปน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายสักการะพระบรมศพด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขแก่ราษฎรไทยตลอดการทรงครองสิริราชสมบัติ 70 ปี
เวลา 16:59 นาทีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวรีพระวรราชาธินัดดามาตย์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์ ไปถวายน้ำสงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ณ พระที่นั่งพิมานรัตยา พระบรมมหาราชวัง ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงรอเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จอยู่ณที่นั่น เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงพระที่นั่งพิมานรัตยา เสด็จเข้าภายในพระฉาก ซึ่งพระบรมศพบรรทมอยู่บนพระแท่น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสำหรับพระบรมศพ บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมศพ จากนั้นทรงรับขวดน้ำพระสุคนจากเจ้าพนักงาน ถวายสงฆ์ที่พระบรมศพ แล้วกราบถวายบังคมพระบรมศพ ทรงรับหม้อน้ำพระสุคน โถน้ำขมิ้น และโถน้ำอบไทยจากเจ้าพนักงาน ถวายสงฆ์ที่พระบาทพระบรมศพ ต่อจากนั้นทรงหวีเส้นพระเจ้าพระบรมศพ ขึ้นครั้งหนึ่ง ทรงหวีลงครั้งหนึ่งแล้วทรงหวีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วหักพระสางนั้น วางไว้ในพาน ซึ่งเจ้าพนักงานเชิญอยู่ จากนั้นทรงวางซองพระศรีบรรจุดอกบัวและธูปเทียนแผ่นทองคำจำหลักลายปิดพระพักตร์ ทรงวางบนชฎาห้ายอดข้างพระเศียรพระบรมศพ เสร็จแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์เชิญพระหีบพระบรมศพ ไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ขึ้นประดิษฐานบนพระแท่นแว่นฟ้าหลังพระแท่นสุวรรณเบญจดล สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงวางพวงมาลาที่หน้าพระโกศพระบรมศพ เจ้าพนักงานนิมนต์พระสงฆ์10 รูป ขึ้นนั่งยังอาสน์สงฆ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยและเครื่องราชสักการะ กราบถวายบังคมพระบรมศพ แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นมหาเศวตฉัตร ทรงกราบ จากนั้นทรงพระราชดำเนินไปทอดผ้าไตร10 ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์ ทรงหลังทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา เสร็จแล้วทรงทอดผ้าไตร10 ไตรจำนวน9 เที่ยว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 9 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 มีพระปรมาภิไธยจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรและมีพระปฐมบรมราชโองการว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม พระองค์ตั้งพระราชปณิธานไว้ว่าจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในต่างจังหวัดทั่วประเทศโดยเริ่มที่ภาคกลางก่อนแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังภาคอื่นๆจนครบทุกภาคแล้วจึงจะเสด็จพระราชดำเนินไปต่างประเทศตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลประเทศต่างๆ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมประชาชนในภาคต่างๆทำให้มีพระราชหฤทัยผูกพันถึงทุกสุขของประชาชนมากขึ้น ทำให้เกิดพระราชดำริที่จะทรงผ่อนปรนแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเฉพาะหน้าแก่ประชาชนและแผนระยะยาวสำหรับแก้ปัญหาในอนาคตต่อไป พร้อมกันนั้นประชาชนก็เกิดความผูกพันทางใจและเพิ่มความจงรักภักดีต่อพระประมุขของชาติยิ่งขึ้นเป็นลำดับตลอดไปจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ขณะที่ประสบกนิกรจากทั่วทุกหมู่เหล่าเดินทางไปถวายน้ำสงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายน้ำสงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ที่ศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 14 นาฬิกาซึ่งบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าของเหล่าประสบกนิกรที่หลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ บุคคลสำคัญต่างๆมีทั้งชาวไทยและต่างชาติอาทิ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและภริยาพร้อมคณะรัฐมนตรีเอกอัครราชทูตประเทศต่างๆนอกจากนี้มีข้าราชการทหารตำรวจตลอดจนประชาชนจำนวนมากไปร่วมแสดงความอาลัยอย่างเนืองแน่นหลายคนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความโศกเศร้าเสียใจมาฟังความรู้สึกของประชาชนที่ไปน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัย
สิ่งที่ท่านให้กับเรา ให้กับประชาชนทุกๆคนเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถจะพูดได้ว่ามันมากมายเหลือเกิน
พ่อหลวงเป็นพ่อที่ของลูก ในบารมีของไม่มีใครเท่าพ่อหลวงของลูกแล้ว ลูกขอเคารพนับถือพ่อหลวงมากๆและรักสุดหัวใจ วันนี้มาส่ง พ่อ ขึ้นนั่น
แผ่นดิน แผ่นฟ้ามืด ดับตะวัน ปางพระเสด็จดับขันนิราศแล้ว สามโลกวิโยคกันแสงโศก โอ้พระทูลกระหม่อมแก้ว เยียบน้ำตาหนาว หนาวเหน็บตระหนกพระธรณี ปัทภีสะทกหาว โอ้ว่าประชาอุระระร้าว พระเสด็จณแดนใด น้ำตาดอกไม้ร่วง พิลาปร่ำระงมไพร ปานใจจะขาดใจจะขาดแล้วอยู่รอนรอน โอ้ว่าพระทูลกระหม่อมแก้ว นิราศแล้วจากแท่นบรรจถร ร่มฟ้าประชาชาติราษฎร ไม่ทอนธำรงพระทศธรรม พลังแห่งแผ่นดินเสด็จแล้ว พญาโศกโศกแว่ววิโยกย่ำ ฟ้าจะมืดดินจะหม่นกลระกำ ยะเยียบย้ำร่ำราวหนาวน้ำตา
จบข่าวในพระราชสำนัก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ